เฮ้ย
เออแล้วของมีนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันหยิบยังไงอ่ะ
เมื่อมึงสั่งหมูทอดไปกี่อัน
ก็หยิบไปเลยพี่ไม่รอหรอก
หมูทอดสอง
ผมหยิบให้ไหม
เออซึ่งเรากิน
แล้วหมูทอดสองแล้วก็หมูทอดแยกอีกอันหนึ่ง
โอ๊ย
อ่าแล้วมีนกินอะไร
ไม่ไม่มันเอา
มีนกินหมูทอด
มันออกไงวะ
มีกินหมูทอด
นี่
อ้าว พี่แปนกินอะไร อ่ะ
เป็นกินเนื้อ
กันก็ กินเนื้อ
เออเพราะเนื้อมันสาม ถูกไหม
แปลว่ามีน่ะได้แกงกะหรี่เปล่าเลย
เป็นกะหรี่เนื้อไง
มันจะมีแกงกะหรี่เนื้อเนี่ยอ๋อเหรอไอ้มีกินเนื้อปะ
มีนกินเนื้อป่ะแปน
อืมกิน
เอาเหรอ
เออ พอแล้ว
อ่ะงั้นรอด
จริงไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณที่วันนี้ช่วยกันปั่นแท็กนะครับส่วนเมื่อวานก็ ช่วยปั่นแท็กของพี่แปนนะครับผมพรุ่งนี้จะเป็นใครก็ พรุ่งนี้จะเป็นใครครับ
เจมส์สโตน
เป็นเจมส์สโตน
เป็นเจสโตนอ๋อปั่นแท็กด่าได้นะครับผม ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้
เนื้อสามใช่ปะ
อืม
ช่วยกันสนับสนุนเพลงของกันนะครับผมพี่แป้นครับ
บอกมีก่อนไหมว่าเป็นเนื้อ
โอ้
ครับ
พูดนิดนึงฮะแบบ น้องเคี้ยวข้าวอยู่
ได้ฮะเจอกันครับผม
ผมหยิบน้ำหน่อย
ถ้าคนดูถึงห้าร้อยคนเราจะ ร้องเพลงให้ฟังหนึ่งท่อน
ถึงแล้วอ่ะ
พันเจ็ดแล้วจะสองพันแล้ว
อ่ะร้องร้องพี่ ร้อง แกโลโก้ให้หน่อยได้ไหม
พี่แบนบอกฝากบอกมีหน่อยว่า ของมีเป็นเนื้อ
น่าจะเป็นเนื้อ
เคยมีได้อะไรไปไม่รู้
เกินแล้วเหรอเกินห้าร้อยเหรอ
เกินพันเจ็ดแล้วพี่เจมร้อง
อ่ะลองลองอะไรท่อนหนึ่ง ถ้าอยากให้เขารักเขาแค่รักจะก็พอจะ
ไม่ได้
ไลฟ์ฟิล
ไม่ขอเธอจะได้ไหมเธอไม่ต้องให้เขาเต้นให้ดูด้วยเหรอปะ
เอ้ยสักหน่อยไหมคุณอะ
เอ้ยผมแจกมานะ
เออเออเออ มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ฮะ
เออ
แล้วก็รอแป๊บนึงแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เข้ามาอีกทีแล้วก็นี้แล้วก็เอ๊ะกูอ่ะมือทำทีแล้วก็ขึ้นลงเงี้ยแล้วก็เอกแล้วก็ลูบตูด
ขอเนื้อหน่อย
ระหว่างเอลลี่กับมิลลี่นี่พี่เจมได้อันไหนมากกว่ากัน
แอลลี่กันนะ
มิลลี่
หน่วย
Take it to the Millie
พักก่อน
อ๋อ
อ่ะก่อน
จริงๆโอ๊ยเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าในส่วนนั้นนะนะอาจจะต้องใช้เวลาสักสองวันอ่ะ เพื่อจะคิดเพราะว่า จริงๆอ่ะ ตีว่าก็อยากเป็น แรปเปอร์ก็อยากเป็น
เป็นคนให้ได้ก่อน
เอาหมูไหม
ตรงนี้ นั่นนั่นนั่น
สวัสดีทุกคน วันนี้ พอแล้วไม่ ออกไปเข้ามาดูกันำไม
เขามา ดูเพลงพวกผม
ไปเปิด เอ็ม วี ให้เขาดูเลยไป
เออ
จะได้มียอดไลค์ที่ทะลุทะลวง
แล้วจบจบฮะ
เฮ้ยโทรศัพท์
แล้วก็
ระดับสั้นนะ
โทรศัพท์มันจะร่วง
ใครโทรมาเหมือนกันอะไรมาสี่วัดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอมีนไอมีนไอมีน มีนโทรมาเฮ้ยวิวข้างหลังพี่แปนดีว่ะเป็นแบบ เป็นส่วนที่รกที่สุดของบ้าน
ใครอยากจะให้หัวใจก็ต้องใช้หัวใจ
ไอ้มินบอกว่าเอาอะไรมาไม่รู้ไอ้กันเอามาให้
อะไรอย่างการ
ไม่ก็ไม่รู้คุณก็ได้แค่นั้นจริง
น่าจะเป็นเนื้อบอกไว้ว่าเดี๋ยวเผื่อไม่กิน
อืม
อยากจะรักกันหรือเปล่าและไม่ช่วยเขาตัว แต่เธอขยับเข้ามา
ๆกินข้าวเต้น เต้นเต้น
คุยกับใครอะ
เต้นเต้น
เต้นไหนอะ
เต้นเต้น
คุยกับใครวะ
เต้นเต้น
ก็ไหน
เต้นไหน
เต้นกิรติไง จริงอยากจะฝากเพลงหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะแค่นี้ค่ะ
จริงเราอยากจะฝากบาส
นี่ไงอันนี้ก็เต้นได้
บาส
เก่งเลย
เดี๋ยวคอมหน้าจอให้บาสดูหน่อยนะครับ
มันต้องลงมันต้องลงยังไงวะลงนี้เหรอ
พี่เปิดให้
แคนดี้ครัช
คลิปเปิดให้บาสดูหน่อย
ไม่เปิดไม่โปรโมทเว้ย
ไม่นี่ไงบาสมันเดี๋ยวบาสอยู่
ไม่รู้จัก
ฝากเพลง Candy Crush ด้วยนะครับ
ฝากเพลง Candy Crush ด้วยนะครับช่างแต่งหน้าก็แต่งดีอยู่ เหมือนกัน
ไม่ใช่พี่เจมส์
มันมันเบลอร์เป็นที่เน็ตเรา
อืม
น่ารัก
เอออันนี้สวยอันนี้ดูสง่า
อืม เดี๋ยวเรา
เหมือนในนี่
มันไม่ชัดอ่ะ
เหมือนคุณหนู
เนาะ
จริงมันเอาฟิลเตอร์ออกไงอ่ะผมเข้ามาอยู่ในโลกฟิลอ๋อนี่ไง
ตัวเนี้ย ฝากเพลง Candy Crush นะ เพราะว่าพวกผมตั้งใจกันมากเลยนะครับ
มันไม่ชัดเลยนะครับไม่นั้นมันชัดปะ
ตั้งใจซ้อม
ชาร์จดิ
ไม่ไม่ไม่ชัดอ่ะ
กันเป็นเวลานานเลยนะฮะแล้วก็
เน็ตพี่หรือเปล่าชัดใช่ไหมครับทุกคน
ไม่ชัดเนี่ยมีคนบอกไม่ชัดไม่ชัด
ตอนถ่าย เอ็ม วีก็
แล้วผมไปแก้อะไรได้
ตั้งใจกันนะครับ
ใครสนใจเราบ้าง
หรอ
อืม
อืม
ไม่ถึงไม่ชัดอ่ะ
เน็ตมั้งเน็ตลำพัดไม่ดี
ผมก็ใช้ Wi-Fi บ้านเนี่ยครับ
ไวไฟบ้านอ่ะไม่ดี
อ๋อเหรอ
อืม
บ้านไม่เสถียรเลย
อืมเหรอ
ยิ่งแบบว่าเพิ่งเปลี่ยนอ่ะ ยิ่งช้า
อ่ะ ชัดแล้วไม่ชัดแล้ว
แอนนี่
เหมือนถ้าเกิดแบบถ้าตั้งเป็นห้าจี
Anyway นะครับผมก็
อ่ะแล้วเราอยู่ห่างชั้นอย่างเงี้ย
ขอบคุณสำหรับสองวันนี้นะครับที่ช่วยกันปั่นแท็กให้เพลงใหม่พวกเรานะครับ
จะไม่จะช้า ห้าจีต้องอยู่แบบ
ไม่ไม่เราไม่ได้ตั้งห้าจี
ผมรับรองว่า
อ่ะ
สนุกแน่นอน
อืมแต่ไม่รู้มันต้องต่ออะไรอยู่
นะฮะแล้วก็
กับเพลง
ต้องต่อ
กับเพลงชื่อว่า
ที่ชื่อว่า Candy Crush
Be With Me Tonight นะครับผมเจอกัน อีก